สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องโปรโมชั่น channel นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในแผ่นดินนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสมาร์ทโฟนในฝั่งของ Android กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมมีสมาร์ทโฟน 1 รุ่นที่จะมาบอกถึงโปรโมชั่นสำหรับการลดราคาล่าสุดเลยนะครับ อัปเดตราคาในเดือนสิงหาคมปี 2563 นี้ นั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note 9 Pro ที่ยังคงสานต่อตำนานซีรีส์ด้วยการออกแบบที่มีระดับภายใต้สเปคที่คุ้มค่าเกินราคา และก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนในเรทราคาไม่เกิน 9,000 บาทอีกด้วยครับ หรือตามร้านค้าในช็อปออนไลน์เพียงแค่ 7,000 ปลายๆเท่านั้นสำหรับราคาเครื่องเปล่านะครับ และก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สำหรับปี 2020 ด้วยครับ ซึ่งสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ สามารถซื้อเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตได้ในราคาเริ่มต้นเพียง 4,989 บาท ใครที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนในเรทราคาประหยัดนะครับ หน้าจอใหญ่เต็มตา เล่นเกมได้ไหลลื่น ถ่ายรูปได้สวยคมชัด สีสันสดใส แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในปี 2020 ด้วย เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง แล้วถ้าเราอยากจะเลือกซื้อ เราจะเลือกซื้อโปรโมชั่นไหนให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันครับ เราจะไปเริ่มดูเรื่องของจุดเด่นและจุดที่ต้องพิจารณากันก่อนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการที่จะทำให้ท่านตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้ง่ายขึ้น มาเริ่มดูกันที่จุดเด่นของ Xiaomi Redmi Note 9 Pro นะครับ Redmi Note 9 Pro มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นหน้าจอแบบ IPS LCD แสดงผลได้แบบ HDR10 และครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5ต่อไปด้านกล้องถ่ายรูปนะครับ Redmi Note 9 Pro มีกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังมี 4 ตัวด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยเลนส์หลักของรุ่นนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ความละเอียดสูง 64 ล้านพิกเซล ที่ขนาดของเซ็นเซอร์รับภาพจะใหญ่กว่าเซ็นเซอร์รับภาพขนาดมาตรฐานบนมือถือทั่วไป ทำให้มีประสิทธิภาพในการเก็บรายละเอียดของรูปภาพในแสงปกติหรือในสภาพแสงน้อยได้ดีนะครับต่อไปเลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ depth sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ต่อไปด้านหน่วยประมวลผลนะครับ Redmi Note 9 Pro มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 720G แบบ 8 แกน ความเร็ว 2.3 GHz ที่ทำมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะ ในส่วนของหน่วยความจำนะครับ Redmi Note 9 Pro มีแรมขนาด 6 GB และรอมขนาด 128 GB หากยังไม่พอก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้แบบ Micro SD card สูงสุดที่ 256 GB ได้อีกนะครับ ส่วนด้านระบบรักษาความปลอดภัย Redmi Note 9 Pro มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ซึ่งจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องด้วยครับ และมีระบบสแกนใบหน้าด้วยระบบ AI ในการปลดล็อกตัวเครื่องมาให้ด้วยเช่นกันครับ ด้านการเชื่อมต่อ Redmi Note 9 Pro มาพร้อมกับ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz พร้อมกับ Bluetooth 5.0 สามารถใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิมนะครับ เป็นแบบ Nano SIM รับสัญญาณได้แบบ 4G LTE พร้อมกันทั้ง 2 ซิม และสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อและพอร์ตชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับในส่วนของแบตเตอรี่ Redmi Note 9 Pro มีแบตเตอรี่ขนาด 5,020 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ทั่วไปอยู่ได้ 2 วันแบบสบายๆแน่นอนครับ และที่สำคัญในรุ่นนี้มีเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว 30 วัตต์ โดยชาร์จจาก 0 ถึง 50% ได้ในเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นครับ และยังมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วที่แถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 33 วัตต์ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มด้วยครับด้านระบบเสียงก็มาพร้อมกับลำโพง 1 ตัว และมีรูหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วยครับ Redmi Note 9 Pro มีน้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ 209 กรัม สำหรับสีที่วางจำหน่ายมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับ มีสีเทา สีขาว และสีเขียว สำหรับราคาปกติของ Redmi Note 9 Pro รุ่น RAM 6 GB ROM 128 GB ที่จำหน่ายในปัจจุบันอยู่ที่ 8,999 บาท ต่อไปเราไปดูข้อพิจารณากันบ้างนะครับข้อแรกจอแสดงผลเป็นแบบ IPS LCD ไม่ได้เป็นจอแบบ AMOLED นะครับ ข้อ 2 ไม่มีหูฟังแถมมาให้ภายในกล่อง ก็โอเคนะครับสำหรับข้อมูลจุดเด่นและจุดที่ต้องพิจารณาของ Redmi Note 9 Pro ซึ่งถ้าท่านดูถึงตรงนี้แล้ว ก็น่าจะมีคำตอบให้กับตัวเองได้แล้วนะครับ ว่าควรจะเลือกซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของราคาเครื่องเปล่าในเดือนสิงหาคมปี 2563 นี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างจากเว็บไซต์ของ Shopee โดยผมมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมาให้ทุกท่านพิจารณาเลือกซื้อจำนวน 4 ร้านค้าด้วยกัน โดยร้านแรกจำหน่าย Redmi Note 9 Pro รุ่น RAM 6 GB ROM 128 GB จากราคาปกติ 8,999 บาท ลดเหลือ 8,050 บาท ต่อไปร้านที่ 2 ลดราคาเหลือ 7,899 บาท ต่อไปร้านที่ 3 นะครับ ลดราคาเหลือ 8,590 บาท และร้านที่ 4 ร้านสุดท้ายลดราคาเหลือ 8,399 บาท ก็ร้านค้าทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ จำหน่าย Redmi Note 9 Pro เป็นเครื่องแท้ เครื่องใหม่ รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม และทุกร้านมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ จะมีให้เราเลือกเพียงแค่ค่ายเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นค่ายของ AIS สำหรับโปรโมชั่น Redmi Note 9 Pro จากทางด้านค่าย AIS นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นที่มีให้เราเลือกอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน โดยมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับก็จะสามารถซื้อ Redmi Note 9 Pro รุ่น RAM 6 GB ROM 128 GB ได้ในราคาพิเศษเพียง 4,989 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,500 บาท ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับจะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 30 กิกะไบต์และโทรฟรีทุกเครือข่าย 300 นาที ต่อไปเป็นแบบที่ 2 นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือน มีระยะสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ก็จะสามารถซื้อ Redmi Note 9 Pro รุ่นแรม 6 GB ROM 128 GB ได้ในราคาพิเศษเพียง 5,989 บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน 1,000 บาท ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะครับจะได้รับอินเทอร์เน็ตไปใช้จำนวน 16 GB และโทรฟรีทุกเครือข่าย 220 นาทีนะครับก็โปรโมชั่นทั้งหมดที่กล่าวมานะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน โดยเราจะต้องใช้งานไปจนครบสัญญานะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับโปรโมชั่นของ Redmi Note 9 Pro จากทางด้านค่าย AIS ที่สามารถซื้อเครื่องพร้อมกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนได้ในราคาเริ่มต้นเพียง 4,989 บาทเท่านั้น ส่วนท่านใดสนใจโปรไหนก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการของแต่ละค่ายทั่วประเทศเลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวทั้งหมดในคลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลดีๆเพื่อให้ทุกท่านได้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อสมาร์ทโฟนในราคาถูกและคุ้มค่าที่สุดกันนะครับถ้าท่านชอบหรือเห็นว่าคลิปจากช่องเรามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกวันเลยนะครับส่วนในคลิปต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นคุ้มๆของสมาร์ทโฟนรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามช่องโปรโมชั่น channel ของเราไว้ด้วยและหากเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับสวัสดีครับ